เดี๋ยวเอาสูตรซารานองมั่งไหมอีกอันหนึ่งใส่น้ำมันชามะนาวซีอิ๊วดำซอสหอยนางรมน้ำมันงา
แล้วก็
ใส่หมดทุกอย่าง ซอสงาจะเป็นเบส กูว่าสูตรเนี่ยขี้อัสสลามุอะลัยกุมชาวซานองฮาลองชิวเก่าพบกับเราอีกครั้งในโปรที่มันแตกต่างไปตอนนี้ผมอยู่ Laolongtan เป็นร้านที่สไตล์จีน
จีนแท้ๆ
จีนแท้ๆเลยเจ้าของร้านก็เป็นจีนโลกมันหมุนไวอ่ะเราจำเป็นที่จะต้องเรียนภาษาบุฟเฟ่
อ๋อนี่คุณก็สามารถคุยกับเขาได้เลย
ใช่ใช่
ภาษาจีนเลยเหรอ
ภาษาจีน你好
你好，
你好你好请问这哦比较我要你มาละ
这个是宁夏，它这个麻辣，它是香而不辣的那种味道。
โอเค
อ๋อเขาบอกว่ามันเป็นมณฑลเกี่ยวกับหนิงเซีย
อ๋อ
กูเรียนมา2 อาทิตย์ได้เฮ็ด อ๋อที่หนิงเซียอันที่ตองหยาละ
宁夏在这个中国的西北部。
เขาบอกว่าหมิงเซียเนี่ยมันจะอยู่ภาคตะวันตก
ไปแถวๆระนองเว้ยนั้นอ่ะ
ระนองระนองใต้ นี่เจียวจะหมอมีชื่อ
วอ
羊。
เขาบอกเขาชื่อหยางเขาชื่อหยางนิงเจียวสมอมีชื่อ
หยางใช่ไหมครับหยาง
帕西尼。
ผมถามเขาเป็นภาษาว่าชื่อเขาชื่ออาหรับชื่ออะไรเขาบอกว่าชื่อฮุเซนนี่
อ๋อฮุเซนฮุเซน
ฮุเซนนี่อ๋อ
อาจารย์ฮุเซนอ๋อฮุเซน
โอเคนี่
อ๋อเฮ้ยเก่งภาษาป่ะ
เวอร์ไวไงเสีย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 ฮุเซนเสียเสียฮุเซนตอนนี้เขามันอยู่2ราคาเว้ย2ราคาคือ499กับ299ชีปโตหิตงตจีหยาละ
这个 Laolongtan 主要注重这个服务，
อืม โอ้โห
味道
我咋
有很好的环境，
微信哦
我们就是以顾客至上为主。
โอ
โอ้ยเฮ้ย
้เมื่อกี้เขาบอกว่าที่เขาแตกต่างจากที่อื่นเลยหมาล่าที่อื่นก็คือบริการความสดแล้วก็หรูหราราคารสชาติเขาบอกว่าที่นี่มันแตกต่างเรื่องของรสชาติแล้วก็เรื่องของวัตถุดิบเนี่ยเขามั่นใจเลยว่าเฮ้ยที่เนี่ยไม่เหมือนจากที่อื่น
เรื่องบริการ
original ของหมาล่าเลย
ผมเคยไปกินหม่าล่าที่ซีอานแต่จะดูว่าเหมือนที่นี่เปล่า
ซินเจียง
西安跟我们宁夏就是相邻的邻居，一起的。
อ๋อนี่เขาบอกมณฑลชีอานกับมณฑลหมี่เชียเขาติดกันบางฮูเซนเขาบอก
อ๋ออ่ะ อ่า แสดงว่ารสชาติก็จะคล้ายๆกัน
โอเคเดี๋ยวชิมเลยดีกว่าเดี๋ยวเราไปเดินลอดแล้วก็ชิมโอเคโอเค
อ่า เสียเสีย
ใจเสีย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 โอ้ยตู้ฟรีซเขามาเป็นแบบนี้เลยนี่สันคอเว้ย สันคอ
นี่คือ 299ที่กินได้หมดเลยใช่ไหม
ได้อันนี้คือ299เฮ็ดนี่อะไรจ้ะเนี่ยอะไรเนี่ยแมงกะพรุน
อ๋อ
แมงกะพรุนนี่ใบพาย เนื้อใบพายนี่โหนกไหนเขาบอกว่ามีกระเพาะแกะออสเตรเลียเฮ็ดมึงเอาไปเลยนี่หากินยากนะจ๊ะ กระเพาะแกะออสเตรเลียโอ้ยแล้วตู้เขาอ่ะเย็นตลอดเลยนะใบพายริบอายผักเขาอะสดๆเลยนะเขาบอกว่าเขามั่นใจมากที่ผักเขาสดๆปอดวัวก็มีเว้ยกุ้งหอยแมลงภู่นิวซีแลนด์นี่อยู่ใน299นะโซนน้ำจิ้มเว้ยเฮ้ยเขาบอกสูตรไว้ด้วยนี่ซอสงาสูตรเฝยหลงคุณเซนเขามาบอกว่าไอ้ตัวเนี้ยแหละที่ลิ้นชาๆในหมาล่าเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับพริกเลยนะเกี่ยวกับน้ำมันตัวเนี้ยที่ชาๆซอสงานิดนึงพริกดองโหนี่คือสูตรถั่วลิสงบดหน่อยอันนี้ตามสูตรเขานะอันนี้กระเทียมสับนิดนึง
อ๋อ อ๋อ
กระเทียมสับนิดนึงแล้วก็พริกสดสับนี่พริกสดสับต้นหอม อุ้ยดูพริกเขาดิ
เออ
ว้าอย่างกับน้ำสะเดาอ่ะ โอ้ยน่ากินว่ะน้ำมันเนื้อแล้วมีเนื้อเป็นเส้นๆอยู่ในนี้ด้วยอ่ะอุ้ย
อุ้ยน่ากินว่ะ
น้ำลายแม่งแตกเลยว่ะเดี๋ยวเอาสูตรซารานองมั่งไหมอีกอันหนึ่ง ใส่น้ำมันชา
อ่า
มะนาว
มะนาว
ซีอิ๊วดำซอสหอยนางรมน้ำมันงา
แล้วก็
ใส่หมดทุกอย่าง เอาของมันกินได้หมด
เออมันกินได้หมดอาจจะอร่อยก็ได้นะใครจะรู้อ่ะ
เดี๋ยวเขาจะได้แปะป้ายใหม่เป็นสูตรซารานอง ใส่ให้หมด
อย่างละช้อนนะ
อย่างละช้อนอย่างละช้อนมันจะยันกัน
ขอต้องเป็นอย่างละช้อน เออ
อันนี้ซอสพริกดองใส่ไปนิดนึงซอสพริกดอง
เออ
ซีฟู้ด จิ้มซุกี้นิดนึงอันนี้สูตรซารานองนะจ๊ะ ซอสงาจะเป็นเบส
นี่
โอเค ไป กูว่าสูตรเนี่ยขี้ มึงกินนะสูตรเนี่ยเฮ็ด
เดี๋ยวกินเองนี่อันนี้คือ499จะมีทั้ง3น้ำ
โอ้ อันนี้499นะ299จะเป็น 2ช่อง
จะมีสองช่อง
อันนี้เราเอา 499ใช่เข้าใช้ซิงชิบเป่งวันเนี้ยบางทีคุณเซนเขาบอกว่าอันเนี้ยคือของ499เนี่ยหม้อเนี่ย 499มี 3 อันแต่นี่ 299เขาให้มาดูของลูกเขานี่299มี2ชุดและเนี่ยชุดเนี่ยของเราเนี่ย
แต่ก็คือ refill ได้ไม่อั้น อ่า มันจะมี 3 ช่อง นี่ถ้า2ก็จะเป็นแบบนี้
啊，骨汤菌菇。
อ๋อมาล่าคูทานชุนโฮ
อ๋อ อ๋ออ๋อ
น้ำทั้งหมดมี4อันนี้คือน้ำหมาล่าน้ำใสแล้วก็น้ำชุมคูคือน้ำซอสเห็ด
อ่า มาล่า อ่า
น้ำเห็ดแล้วก็อีกอันนึงคือน้ำดำ
น้ำดำก็คือถ้าสมมติว่า299จะได้2น้ำ
ใช่เจี๊ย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  ที่อยากลองอ่ะคืออันนี้ก่อนเลยไส้แพะหูยเฮ็ดขอบแกะ หม้อเขา happy ว่ะอันนี้น้ำจิ้มสูตรของทางร้านก่อนนะ เขาบอกว่าเร็วไปมึงกินเร็วไป เดี๋ยวเราเอาเนื้อก่อนดีกว่าเฮ็ดมึงลองชิมน้ำซุปก่อนดิโคตรว้าวอ่ะ
อือหือ
อันนี้น้ำจิ้มเขาก่อนนะน้ำจิ้มหลานจู้ฟง บางทีเขาพยายามมาบอกเราตลอดว่ามึงรักษาวัฒนธรรมกูด้วย อุ้ยอันนี้กินแกะมาเลยเฮ็ด น้ำซุปดีว่ะขอบกระด้งแกะบิสมิลลาห์
เออ
โหแต่น้ำแซ่บว่ะน้ำแม่งโคตรแซ่บเลยว่ะ
นี่
โอ้โหเนี่ย
อือหืออ่ะคุณก่อนเลยคุณก่อนเลย
นี่บิสมิลลาห์
อือหือ
เนื้อมันหอมอ่ะ จริงๆอะเบสของมันน่าจะอร่อยอยู่แล้วไง
เนี่ยกระด้งแกะ
โอ้ อันนั้นวัว เราต้องชิมก่อน อันนี้น้ำจิ้มสูตรสระนองใส่ทุกอย่างที่มีจ้ะ จริงอ่ะ อันนี้มีทั้งไส้แกะผ้าคีริ้วแล้วก็เนื้อริบอายแล้วก็ใส่ไปน้ำจิ้มสระนอง
นู่นตรงนี้
เราสองอันนู้นเหรอเอาจริงๆอันนี้ยีวัตถุดิบที่เขาให้มาในน้ำจิ้มอ่ะสามารถปรุงเองได้หมดเลย
ถ้าคุณไม่ชอบถั่วก็ไม่ต้องใส่ถั่วก็ได้
ก็ไม่ต้องใส่ถั่วบิสมิลลาห์ เฝ้าเฮาซื่อ โคตรอร่อยน้ำซุปคุณเซนเขามาเติมให้ตลอดแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเว้ยเมื่อกี้ฟังคุณเซนเขาเล่าเรื่องราวของเขาว่าเขาอยู่มณฑลที่จีนเขาโดนปิดกั้นเรื่องราวเกี่ยวกับศาสนามากเลยเขาก็เลยเลือกที่จะมาที่นี่ที่เนี่ยมันเสรีในเรื่องการนับถือเสรีในการปฏิบัติอิบาดะอะไรพวกเนี้ยเขาก็เลยอยากจะมาอยู่ที่นี่ไม่ใช่ทุนจีนทุนเทาเทออะไรนะนี่คือคนจีนที่อยากจะหาทางออกในเรื่องของศาสนาอิสระเสรีภาพในการนับถือเขาก็เลยเลือกมาอยู่ที่นี่ อ่ะอันนี้เป็นโซน499เว้ยสันใน วางใบพายอันนี้ลิ้นรูดเลยแล้วกันกูรู้มึงก็ happy วางไว้ข้างบนก่อนอันนี้เสือออสเสือออสรูดเลยปะ
รู้เลย
รูดตากไว้ก่อนสะโพก สังเกตดิเนื้อเขาจะไม่ค่อยมีมัน เขาจะคัดเนื้อส่วนดีไงสำหรับคนนะถ้าใครอยากกินมันก็เสือออสได้เลยกุ้งแม่น้ำ
ใส่สองตัวแรกของคุณคือตัวของตัว
ใส่ไปโหหลา อินเริ่มอินกูชอบที่นี่ว่ะนี่ขนมจีบฮะเก๋าฮะเก๋าฮะเก๋าไม่ต้องใส่ละชิมแม่งเลย เฮ้ยรสชาติเลย อันนี้แหละที่ผมอยากจะไอ้นี่มากเลยก็คือเนื้อแพะสไลด์แพะนะแพะสไลด์อยู่ใน499นี่หมาล่าชิงหูหมาโหล พอกินเฮ้ย happy จริงๆนะลูกชิ้นเนื้อ handmade ทำเองนะเป็นลูกชิ้นเนื้อชิที่หมาโหล ใส่ไปเฮ็ดเดี๋ยวมึงไปล้วงเอานะ ใส่ไป ซึ่งพวกหลอหมา ระหว่างรอขนมจีบไปหน่อย เดี๋ยวผมป้อน ชิคหมาโหลเสือออสกูอยู่กับที่ไม่ได้ว่ะ
ชิงกันมา
ชิคหมาโหล
มันหมักนุ่ม
ลูกชิ้นลูกชิ้นโอ้ย ชิคหมาโหล มึงชิมเฮ็ด เด้งอ่ะ
ร้อนไง
เฮ้ยผมว่าได้หมดเลยว่ะโต๊ะโคตรเลอะเลย อยู่ใน499นะลูกชิ้นอ่ะ
เออผมว่ามาคุ้มนะ499อ่ะมาเถอะ
เนี่ยมันละเอียดชิ้นขึ้นมาเหรอ มาล่าไม่เอาเรื่องนะเฮ็ดเนอะรสชาติแม่งโคตรแซ่บเลยโหลืม item ลับด้วยน้ำส้มบ้านไร่ลืมอยู่ที่รถโคตรจี๊ดเลยกูอยากจะร้องกูอยากจะกลับบ้านเลยน้ำส้มบ้านไร่น้ำส้มแท้คันเกตกำลังจะก้าวทุกหัวที่15 ล้านแล้วแม่งลืมเอามาโอ้โหถ้าเอามาแม่งโคตรย่อยเลยเฮ็ดเลย โอ้โหฝากดีด้วยนะน้ำส้มบ้านไร่โอ้โหลืมเอามา
มันอร่อยแต่อร่อยไม่สุด
โอ้แม่งไม่สุดเนี่ยรถอยู่นั่นน่ะแล้วรถกูเพิ่งเปลี่ยนยางกับ high-end มามึงเห็นป่ะนั่นน่ะ high-end off-road นั่นน่ะใครๆเขาก็เปลี่ยนกัน high-end off-road อ่ะ
ไอ้คันนี้ไอเอ็นมา
ใช่ high-end หมดเลย high-end หมดเลยนั่นน่ะทุกคนเลย high-end หมดเลย
นู่นไงคันนั้นเลย
นั่น high-end หมดเลยนั่นน่ะทั้งหมดนั่น high-end หมดเลย high-end off-road หมดเลยเพราะว่าเขาเชี่ยวชาญเรื่องเกี่ยวกับยางรถยนต์เว้ยถ้าเกิดคุณอยากจะให้มัน happy เกี่ยวกับยางรถอ่ะ ให้คุณนึกถึง high-end off-road แล้วกันช่วงล่างปีกนกอ่ะโอ้โหแม่งมีมาหมดเลยโคตรเซ็งเลยเว้ย Laolongtan หมาล่าตั้งอยู่ที่ราม 81/1 เว้ยเปิดตั้งแต่ 11 โมงถึง 5 ทุ่ม
ทุกวัน
ทุกวัน every day ชิงหมาโหล พอแล้วเฮ็ดกูแย่